ดูวิธีการตัวเมียเป็นยังไง สังเกตดูตัวเมีย อันนี้คือตัวเมียเห็นบ่ เห็นบ่เนี่ยตัวเมียมันสิมีหูเนี่ยหูทวารเนี่ยไอหูอัน ผสมพันธุ์ของมันนี่นี่นี่คือตัวเมีย ชัดเนาะ
อืมครับ
ชัดเนาะเอ่อติงนี่ปกติตัวผู้ตัวเมียก็มีติงแต่ตัวเมียมันสิมีหูเนี่ย
อืม
นี่หูหูตัวเมีย
อืม
อืม นี่คือตัวเมียเด้ออันนี้วิธีการดู
ตัวผู้ ตัวผู้สิมีแต่หูแต่ก้นซื่อๆ
ตัวผู้ตัวเมีย แน่
อ่าเบิ่งตัวผู้บาดนี้
วิธีการดูอ่ะ หมดเวลาโชว์เดี๋ยว ตัวผู้ กล้องอยู่ตรงไหนตรงนั้น กล้องอยู่ตำแหน่งตรงนั้น มันน่ารักความน่ารักของมัน น่ารักอย่างเดียวไม่พอ ยังทำราคาให้เราด้วย อยู่นั่นแหละมันบทสึกแสง
อืม
ตัวผู้ เมื่อวานเนี่ย ทำหน้าที่ ตอบแทน คนเลี้ยงซะยกใหญ่เลย อ่า รู้จักตอบแทนดีเหลือเกินนะเรานะเจ้าคนหนูเนี่ย ตอบแทนดีเหลือเกิน ตอบแทนดีเหลือเกินตอบแทนดีเหลือเกิน อ่า ตัวเธอมันสีเล็กๆเนี่ยมันสิดุดันแน่จักหน่อย ของผมไม่มีเชื่องมีแต่โหดร้ายมีแต่ดุดัน
อืม
<laughs> ความดุดันของอ่าสังเกตดูตัวผู้ ตัวผู้จะไม่มี
อืม
สังเกตไหมตัวผู้จะไม่มี อ่า
รู้เลยคราวนี้
รู้เลยนะนี่ชัดเจนนะนะการดูตัวผู้ตัวเมีย
อืม
อ่าไม่มีรูนะ
อืม จะมีติ่งเหมือนกัน
ไม่อ่ามีติ่งติ่งเหมือนกันอ่ะดูอาหารของเราก็ง่ายๆ
อืม
ข้าวโพดบดกับข้าวเปลือก แล้วก็ปลูกอ้อยหญ้าเนเปีย นี่ก็เป็นอาหารของเขาวันละครั้งไม่ต้องไปดูแลเขามาก
หญ้าเนเปีย
อืม คู่ละหกร้อย
อู้ดุ ดุดันครับ
สั่ง ส่งได้ทั่วไทย อ่าดุดันโหดร้าย ไป หมดเวลาโชว์